สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่4นะครับเดือน2 2565นะครับคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับชุด2ตัวบนล่างนะครับผมสำหรับในงวดที่แล้วนะครับก็ในสูตรนี้มาแค่ตัวเด่นนะครับตัววิ่งรูดนี้หลุดไปนะครับก็ผมให้เด่น4นะครับแล้วก็เด่น0ไปนะครับวิ่งรูดที่0นะครับก็0ไม่มานะครับในงวดที่แล้วต้องขอโทษขออภัยนะครับผมมาแค่ตัวเด่นนะครับในเด่น4นะครับผม สำหรับแนวทางในงวดวันที่4นะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับรับชมแล้วตัวเลขถูกใจค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับรับชมแล้วไม่ถูกใจไม่ต้องตามนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับผม สำหรับแนวทางในงวดนี้สูตรเม็ดเดียวนะครับ ก็หลังจากเดินดีเนาะเดินดีมา2น่าจะ2งวดนะครับไม่2งวดก็3งวดนะครับก็งวดที่แล้วก็หลุดนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับ สำหรับตัวเด่นในงวดนี้นะครับผม ตัวเด่นในงวดนี้ผมให้ไปที่7นะครับผมแล้วก็5นะครับ สายวิ่งสายลูดในสูตรนี้ผมให้ไปที่5นะครับ เด่น7เด่น5วิ่งลูดที่5นะครับผม ถ้าใครไม่ชอบ5นะครับก็ลองพิจารณา7นะครับเอาไปวิ่งลูดได้นะครับสำหรับพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับผม สลับเด่น5นะครับก็จะมี50 51 52 53 54 55 56 57 58แล้วก็59นะครับผม สำหรับในหลักร้อยนะครับ หลักร้อยในสูตรนี้นะครับ หลักร้อยในสูตรนี้ผมให้ไปที่1นะครับผม ก็จะเป็น158นะครับ 157 นะครับผม158 แล้วก็ 157 นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับที่จะเน้นให้นะครับก็จะมี4คู่เช่นเคยนะครับ ก็จะมี4คู่เช่นเคยนะครับผม หลักๆก็จะมี58นะครับแล้วก็57นะครับผม58 57แล้วก็51 51แล้วก็50นะครับ50 51 57 58นะครับ ส่วนที่ชอบนะครับ ใน3ตัวก็จะเป็น158นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็ตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมเนาะก็ ฝากถึงนะครับฝากถึงพี่ๆ FC นะครับพี่ๆ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ก็ ฝากถึงนะครับฝากถึงพี่ๆ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าให้ผมเลิกให้แนวทางนะครับผมก็ จะพูดยังไงดีเนาะเพราะว่าแนวทางนะครับก่อนทุกๆคลิปนะครับผมก็ย้ำตลอดนะครับ ก็มีคำเตือนตลอดบอกว่าให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับถ้าชื่นชอบค่อยตามนะครับไม่ชอบไม่ต้องตามนะครับก็คือว่าถ้าพี่ๆท่านใดรับชมแล้วไม่ถูกใจนะครับก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมถ้าเกิดว่า นะครับจะให้ผมเลิกทำคลิปแนวทางนะครับผมก็บอกไว้ตรงนี้ว่าก็คือว่าไม่สามารถเลิกได้นะครับเพราะว่าผมให้เป็นเพียงแค่แนวทาง บางงวดนะครับผมให้เข้านะครับก็ พี่ๆท่านอื่นนะครับก็มีโชคลาภนะครับเนาะพี่ๆท่านอื่นก็มีโชคลาภนะครับก็ งวดไหนผมไม่ให้เข้านะครับก็ เหมือนกับว่ามาคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ มาคอมเมนต์นะครับมาคอมเมนต์แบบ เหมือนยังไงนะผมบอกพูดไม่ถูกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่โกรธไม่โทษนะครับเนาะไม่โกรธไม่โทษนะครับเพราะว่าทุกๆคลิปนะครับผมก็ย้ำตลอดนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดไม่ชอบนะครับก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับผมท่านใดที่ติดตามนะครับผมก็ขอขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันนะครับผมก็ขออวยพรนะครับให้พี่ๆ FC นะครับขอให้มีโชคลาภทุกๆแนวทางนะครับก็ ไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับผม ก็คือไม่ต้องตามผมทุกตัวก็ได้นะครับก็คือรับชมเป็นเพียงแนวทางก็ได้นะครับเนาะนะครับผมแนวทาง งวดไหนเข้านะครับค่อยมาตามผมก็ได้นะครับเพราะว่าแนวทางก็มาเป็นช่วงนะครับช่วงไหนเข้าก็เข้าช่วงไหนหลุดก็หลุดนะครับผมก็ไม่ว่ากันนะครับพี่ๆนะครับ ผมก็ท่านใดที่คอมเมนต์ให้กำลังใจผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับท่านใดที่คอมเมนต์ เหมือนตำหนินะครับผมก็ไม่ว่ากันนะครับพี่ๆเนาะเพราะเข้าใจนะครับเข้าใจเพราะว่าแนวทางถ้าเกิดเราให้ไม่เข้านะครับเราก็ต้องยอมรับตัวเองนะครับเพราะว่า แนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับผมส่วนท่านใดที่ให้กำลังใจผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็จะพยายามคัดสรรตัวเด่นนะครับมาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ